ก็นี่ นี่เป็นยาง ยางหน้าไม้ปกตินะครับผมไปตัดตรงข้างล่างนี่ออกปึ๊บเพื่อให้มันเข้ากับตรงนี้พอดีนะครับ อ่าเพื่อจะใส่ใส่ไม้ที่เป็นไม้ด้ามจับแบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเล็มตัดตรงนี้ให้เข้ากับ หน้าไม้ตัวนี้พอดีนะครับ ตัดตัวนี้ออกก็จะพอดี จิ๊กซอว์ แต่อันนี้เป็นยางรุ่นเก่ามากเลยนะครับเนี่ย ไม่มีไม่มีรหัสเลยนะครับเนี่ย เรเดียนเรดิคอลเรดิคอล สติก้านะครับแบรนด์สติก้าเรดิคอล อันนี้เป็นเม็ดแนวตั้งนะครับน่าสนใจมาก เดี๋ยวเราตัดแล้วเราไป test กันดูครับ โอเคนะครับเราก็ได้แล้ว ไม้ JS นะครับใส่กับยางเม็ดนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับใส่กับยางเม็ด Radical นะครับ แบรนด์สติก้านะครับก็ได้ไซส์พอดีเลย อันนี้ผมไม่รู้ว่าไม้นี่เป็นแบรนด์อะไรนะครับแต่ว่าตรงนี้เป็น โลโก้เก่านะครับแล้วก็มี ต่อ เจ ที เอ เจ ที ที เอ เอ ตรงนี้นะครับ ครับ เป็นฮิโนกิชั้นเดียว นะครับ ใครรู้ว่ารุ่นอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่เม็ดเนี่ยผมแต่งมือสองมาเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไป test กันดูครับ นี่ให้ครูภาคก่อนอ่านี่นะครับเดี๋ยวเรา test ไม้ นี่ครับด้ามจับ JS นะครับกับแมงคีนักสองตัวนี้ครับ อ่ามาเลย อ่าได้นะครับผมได้นะครับโอ้โห ก็เด้งแรงอยู่นะเนี่ย ดีบางตรงด้วย สนใจเปล่า
นี่ตรงนี้ยาวๆแน่เลย ผมก็บอกไว้กับอาจารย์เลยจะให้จะเข้าตอน เฮ้ย ยาวๆไปหลับนอนเราเลย
ก็ทีแรกข้าจะถ้าถ้าข้าบอกเองไงดาวว่าข้าจะเข้าซ้อม ปิงปองอะแต่ว่าข้าไม่กล้า ไม่กล้าเข้า
ทำไมกว่าครูด่า
หอบ ไม่ควรเล่นกากเลย
อืมมันไม่มีใครอยู่ดีเก่งหรอกต้องฝึก
คุยงั้น
เนี่ยอันดาอันดานี่อยากจากจากจากตีไม่เป็นเลยนะอันดาเนี่ย เนี่ยมาดิเข้าได้หมดเลย มาซ้อมตอนเย็นตอนอะไรก็มาได้เลย
นี่ เวลาไปแข่ง
นิกมาถ่ายคลิปให้ครูหน่อยนิก เดี๋ยวรอก่อนรอให้เนี่ยเสียก่อน เอ๊ ไปยืนถ่ายหันยืนตรงนี้แหละ ยืนตรงเนี้ยยืนตรงเนี้ย
โอ้ยโต้ยาว
ยืนถ่ายให้กันให้กันสองฝั่งนะ มาเลยมา เอาเอาใจ
ไม้ปิงปองผมสั่งใหม่แล้ว
เข้าใจ
เอาไว้ในกระเป๋า
เฮ้ย มาดีไหม เอาลุยกวางมาสิบรรดาเขารออยู่อันดาอันดาเอ้ย
แม่ง เห็นไหมเนี่ย
เยี่ยวนะครับเยี่ยวนะครับเยี่ยวนะครับ เยี่ยวนะครับ
เขาเจ้าเด็กไปทำอะไร
ถามเขาสิ หรือจะเอาไปแข่งก็ไม่รู้